สวัสดีครับท่านผู้ชมช่วงนี้อยู่กับอุดรร้องทุกข์นะครับก็จะเป็นรายการที่จะ นำเรื่องราวร้องทุกข์จากชาวบ้านภายในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงนะครับมาช่วยกันคลี่คลายปัญหาหรือตามข่าวนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นข่าวของน้องอ้อนครับอายุ15 ปีนะครับอยู่ที่ บ้านผก ตำบลนากว้างนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งก็ได้แจ้งความร้องทุกข์ไปนะครับก็แล้ววันนี้นะครับเป็นประเด็น โอนเงินอีกแล้วนะครับโอนเงินแล้วไม่ได้ของนะครับซื้อโทรศัพท์ทางอินเทอร์เน็ตนะครับจากเพจ Facebook หรือ IG นะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันกับน้องอ้อนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ครับตอนนี้อุดรร้องทุกข์เราอยู่กับน้องอ้อนนะครับผู้ได้รับความเสียหายจากการซื้อของทางอินเทอร์เน็ตนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้องอ้อมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ สวัสดีครับน้องอ้อมครับผม เราเริ่มไปรู้จักเพจนี้ได้ยังไงครับผม
เออไปติดตามไป follow Instagram ค่ะ
follow Instagram รบกวนเสียงดังๆนิดนึงเนาะ ไป follow ที่ Instagram ก็คือ IG เนี่ยเนาะ
ค่ะ
แล้ว มีความน่าเชื่อถือยังไงครับถึงได้ไปซื้อ
เออมีผู้ติดตามเยอะค่ะ
มีผู้ติดตามเยอะนะครับแล้วก็ได้คุยกับเขา
ค่ะ
ว่าจัดโปรโมชั่นยังไงครับ
เออมีแถมเคสซิมแล้วก็ แบตสำรองค่ะ
ในราคา
11,000 บาท
ครับผมแล้วก็ให้โอนเงินยังไงครับ
ให้โอนเงินไป ทางเขาแจ้งสลิปมาค่ะ
เป็นยังไงครับเอกสารที่เขาให้โอนให้เราโอนเงินไปเป็นเลขบัญชีธนาคารหรือว่าเป็นยังไงครับ
เป็นเลขพร้อมเพย์เบอร์โทรเขามาเลยค่ะ
เป็นเบอร์โทรพร้อมเพย์นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าเป็นบัญชีใครหรือบอกไหมครับ
เออปาริชาติค่ะ
ปาริชาติเศษ เดี๋ยวเราเว้นไว้เนาะเพราะเป็นเรื่องทางคดีแล้วเราโอนเงินไปตั้งแต่วันที่
17 กันยาค่ะ
17 กันยายนแล้วเรามารู้ตัวอีกทีเมื่อไหร่ว่าเราโดนหลอก
วันที่ 20ค่ะ
วันที่20 กันยายนทำยังไงทำไมเราถึงรู้ว่าเราคิดว่าเราโดนหลอกแล้ว
เออไปแฮชแท็กในเฟซค่ะ
ไปแฮชแท็กดูในเฟซ
ถามชื่อเขา
ถามชื่อเขาแล้วเกิดข้อมูลอะไรขึ้นมาครับ
เออคนโดนโกงค่ะ
คนโดนโกงนะครับนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราจะเช็คว่า บัญชี ชื่อบัญชีเนี้ยเคยโกงใครมาหรือเปล่าเราเข้าไปค้นหาใน Google แทบจะได้แล้วนะครับเพราะว่า กลุ่มคนเหล่านี้จะทำการแบบนี้บ่อยๆก็จะเริ่มมี ข้อความมีแฮชแท็กขึ้นใน Facebook หรือว่า Instagram ต่างๆนะครับแล้วพอเช็คแล้วเรารู้ตัวแล้วเราทำยังไงครับน้องอ้อน
เออพอวันรุ่งขึ้นมาก็ไปแจ้งความค่ะ
จะแจ้งความที่
ส สภ.นาข่า
ไปแจ้งความที่สภ.นาข่าเนาะ ก็จะได้หนังสือ อันนี้ก็เป็นบันทึกประจำวัน
ค่ะ
รายงานประจำวันเกี่ยวกับคดีนะครับ เอาเป็นแจ้งความไปแล้วนะครับนี่นะครับ แล้วก็ได้เป็นหมายเรียกพยานแต่ยัง ไม่ได้ระบุตัวผู้ต้องหานะครับ แล้วนายตำรวจท่านบอกว่าเราว่ายังไงบ้างครับ
ให้ไปอายัดบัญชีที่ธนาคาร
อายัดบัญชีที่ธนาคารแต่เรายังไม่ได้ไปเนาะเดี๋ยวเราจะไปเนาะ ธนาคารอะไรเอ่ยปลายทาง เป็นธนาคารของอะไรที่เราโอนไป
พร้อมเพย์ค่ะ
พร้อมเพย์เรารู้ไหมว่ามันเป็นบัญชีของธนาคารอะไร
แลนด์แอนด์เฮาส์นี่แหละ
เป็น Land and House เนาะเป็น Land and House ก็ต้องเดี๋ยวไปอายัดบัญชีใช่ไหมครับอายัดเงินในบัญชีแล้วเราก็ ถามตรงๆเสียดายเงินไหม
ไม่ได้ค่ะ
เสียดายเป็นเงินของเราเองเงินเก็บเราเองหรือว่าเราขอใครมา
คุณพ่อส่งมา จากต่างประเทศค่ะ
คือคุณพ่อน้องทำงานอยู่ต่างประเทศที่ประเทศอะไรเอ่ย
ไต้หวัน
คุณพ่อน้องส่งเงินมาให้น้องมาจากไต้หวันนะครับ พี่ถามตรงจะเอาไปเรียนออนไลน์หรือว่ามีเครื่องใช้อยู่แล้ว
เครื่องนี้มันไม่ได้ยินเสียงค่ะเครื่องนั้น
เครื่องเก่ามันเสียแล้วด้วยเนาะ ราคามันถูกกว่าท้องตลาดมากไหม
มากเลยค่ะ
นะสังเกตนะครับพวกนี้พวกที่จะโกงคนราคามันจะยั่วยวนนะครับเพราะว่าที่เราอยากได้ก็เพราะว่ามันถูกกว่าท้องตลาดมาก ถูกกว่าประมาณเท่าไหร่ครับ
หมื่นกว่าเลยค่ะ
ถูกกว่าหมื่นกว่า iPhone 12 นะครับมินิ นะครับผมก็เคยซื้อ ช่วงผมซื้อออกมาใหม่ๆก็ประมาณเกือบประมาณ 50,000 เนาะ ทีนี้สิ่งที่เราอยากได้อาจจะฝากอะไรถึง น้องๆที่กำลังหาซื้อโทรศัพท์ที่จะเรียนออนไลน์หรือว่ากำลังหาซื้อของถูกๆเพื่อนๆเราตอนนี้เป็นเหยื่อเยอะเลย มีข่าวเยอะแยะมากมายอย่างล่าสุดเครียดจนเส้นเลือดในสมองแตก อย่างเงี้ยในฐานะที่เราเจอกับตัว
ก็ให้เช็คดูดีๆเช็คเครดิตดูดีๆก่อนค่ะ
เช็คเครดิตดูดีๆครับว่าเพจนั้นน่าเชื่อถือหรือไม่ผมขอย้ำอีกนิดนึงยอดไลค์ยอด follow นะครับ ทุกวันนี้มันปั๊มได้ผมบอกไว้เลยนะครับมันปั๊มได้เพื่อให้ความน่าเชื่อถืออย่างน้องก็บอกว่าที่เห็นเป็นความน่าเชื่อถือเพราะว่า มียอดไลค์เยอะยอดติดตามเยอะ หลักหมื่นมันก็ปั๊มได้แล้วเนาะทุกวันนี้ อีกอย่างหนึ่ง เราก็อยากได้เงินคืนเนาะเดี๋ยวก็ต้องฝากทางพี่ตำรวจนะครับเดี๋ยวฝากทางสภ.นาข่านะครับที่น้องได้แจ้งความไว้นะครับเพราะว่าเป็นเงินของพ่อน้องที่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับผมฝากครับถึงน้องๆที่กำลังหาโทรศัพท์มือถือที่กำลังถูกๆกัน ในประเทศตอนนี้มันมีเพจมากมายครับก็เลือกเพจที่น่าไว้วางใจนะครับเช็คประวัติเพจเช็คเลขบัญชีดีๆนะครับก่อนจะ ลงมือกดโอนเงินเพราะทุกวันนี้มันโอนง่ายเราโอนผ่านโทรศัพท์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้มันโอนง่ายนะครับเพราะว่าโอนไปแล้วมันได้คืนยากนะครับถึงจะตามคืนได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปอายัดเลขบัญชีกันก่อนเนาะอันดับแรกนะครับเราก็จะไปตามอีกทีนึงวรชิต บุญศักดิ์ครับผมวันนี้ฝากคดีนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งอุทาหรณ์ครับ PS New TV Police Station New Thailand รายงานครับผม